JCI Mart แฟรนไชส์ร้านขายของชำระบบ Modern Trade และ JCM Shop รถมินิมาร์ทเคลื่อนที่ ธุรกิจแฟรนไชส์รูปแบบใหม่ที่ทำให้คุณสามารถเป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยตนเอง เมื่อคุณตัดสินใจเลือกลงทุนกับเรา สิ่งที่คุณจะได้รับในการใส่ใจของเรา เริ่มต้นเรียนรู้ง่ายๆ กับการบริการฝึกอบรมจากทางบริษัท เพื่อให้การดำเนินธุรกิจที่คุณเป็นเจ้าของเป็นไปอย่างมืออาชีพ ด้วยการให้ความรู้ความเข้าใจด้านกฎหมาย ที่จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่า การดำเนินธุรกิจของคุณจะเป็นไปอย่างถูกต้องและเชื่อถือได้ การเรียนรู้ระบบการสั่งซื้อสินค้า Wholesale ใน e-wallet และการเบิกสินค้าจากทางบริษัท เพื่อที่คุณสามารถสั่งซื้อสินค้า และดำเนินการร้านค้า JCI Mart และ JCM Shop ของคุณได้อย่างไม่ยุ่งยาก เรียนรู้การใช้งานระบบ JCM Commerce แอปพลิเคชันที่จะเปลี่ยนสมาร์ทโฟนของคุณ ให้การทำธุรกิจและซื้อสินค้าเป็นไปอย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น การตรวจสอบ การใช้งานรถ JCM Shop การจัดเรียงสินค้า การฝึกโปรแกรมขายสินค้าบนรถ JCM Shop เรียนรู้และเข้าใจถึงผลตอบแทนและผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากการเป็นเจ้าของธุรกิจ การจัดคลาสอบรมจากทางบริษัทสำหรับเจ้าของธุรกิจ JCI Mart และ JCM Shop เพื่อพูดคุยทบทวนและแนะนำการบริหารธุรกิจของคุณได้ดียิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้คือการบริการที่ทางเรามีให้กับเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ JCI Mart และ JCM Shop ทุกคน ที่นอกเหนือจากการสร้างรายได้ คือการใส่ใจที่เราจะเคียงข้างและทำให้ทุกคนได้ก้าวไปพร้อมกัน